นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ป่าชายเลนบ้านแหลมมะขามนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเรือไปชมป่าโกงกางกัน นี่คือหอยไฟไหม้
ครับ หอยขาวเขาก็เรียก
อันนี้เอาไปทำอะไรกินได้ครับเนี่ย
ทุกอย่างเลย
อ๋อ
มันเหมือนหอยตลับนะ
นี่คุณลุง คุณลุงวิธีหาเขาหายังไงครับเนี่ยเขาใช้งมหรือว่า
ไม่ ได้ขาด
อ๋อใช้คาด
กลาง กลางเนี่ยมันบวกเนี่ยแล้วกลางกลางกลางหา
อ๋อ ครับ โอ้
แต่นี่ว่ามันเอากันหายากแล้วหมด
โอ้ มันโตไม่ทัน
ครับ
ครับ
เรือน้ำเชี่ยวอ่ะเอาทิ้งคนยี่สิบสามสิบโลอ่ะคนต่อคนอ่ะ
อืม
เอาไปแล้วไปขายหลัดนัดกันอ่ะ
ครับ ในการล่องเรือชมป่าชายเลนเนี่ย ให้เราสวมชูชีพเพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะครับ แถวนี้คือป่าโกงกางทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เป็นเป็นป่าโกงกางทั้งหมด
ถ้าช่วงที่น้ำลดเนี่ย ก็จะเห็นเป็น
อ่ารากรากโกงกางอยู่ชายน้ำ
ครับ
ซึ่งเป็นอาหารของ ลิง
อ่า
เป็นอาหารอาหารของลิงแสม
อ๋อ โซนนี้ก็มีลิงแสมด้วย
อ่าใช่ครับ
นี่ครับ
อย่างเช่นวันนี้น้ำเกิดเนี่ยอาจจะอาจจะเห็น เพราะว่ามันมาหารากเอ่อโกงกางอ่อนๆกิน โกงกลางที่นี่ต้นสวยเพราะว่าเราร่วมกันอนุรักษ์ไว้
นี่นะครับ โอ้โห
เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพันธุ์สัตว์น้ำ
ครับ แล้วอย่างนี้มีการทำประมงไหมครับเนี่ย
มีครับมี เรื่องตะกี้เห็นอยู่นู่นหลอบปู มีทอดแหมีหลายๆอย่างในนี่ แต่ว่าแล้วแต่ตามวิถีชีวิตของคนที่มีความถนัด
ครับ
นู่นหลอบปูเนี่ย
นู่นนะครับ บริเวณโน้นจะมีรอบปู
นี่นี่เรือเรือเรือดักปูอ่านี่เรือดักปู
นี่นะครับ
กำลังดักอยู่
เรือดักปู
ครับ เป็นวิถีชีวิต
สวัสดีครับคุณลุง
เนี่ยว่า
นี่นะครับ เป็นประมงพื้นบ้านเลยของแท้เลย
ถูกครับอ่าของแท้ของแท้
โอ้โห นี่นะครับ ใครที่สนใจวิถีชีวิตแบบนี้บอกได้เลยนะครับว่ามาที่ชุมชนบ้านแหลมมะขามไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ บรรยากาศแบบโอ้โหน่าอิจฉามากเลยนะครับ คนที่อาศัยอยู่ที่นี่เนาะ ถ้าใครได้แบบมาสัมผัสเนี่ย จะบอกเลยว่า ที่สุดอะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาในเขตที่น้ำค่อนข้างลึกขึ้นแล้วเนาะน้ำก็จะเริ่มใสแล้วครับ นี่ ที่โดดๆนี่คืออะไรครับเนี่ยกุ้งเหรอ
กุ้งครับกุ้ง
โอ้
เพราะในนี้จะไม่มีเรือดุนกุ้ง
ครับ
ถ้าลึกเข้าไปในน้ำจริงๆจะมีปลาดุก ปลาดุกทะเล
เขาจะเป็นปลาดุกทะเลใช่ไหมโอ
นั่น อ่าใช่
้
พอมันอยู่ในช่วงน้ำลึกน้ำห่วงอย่างเงี้ยปลามันจะอาศัย
ครับ ครับ นี่แสดงว่าถ้าช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมีลิงแสมออกมา
อ่าใช่ เย็นจริงๆจะมีลิงแสมกับ เหยี่ยวแดงที่กลับมานอนที่ที่หน้าบ้านเรา
อ๋อก็มีเหยี่ยวด้วย
แต่วันนี้ก็น่าจะเห็นนะ ไม่เกินไม่เกินสิบตัว
ครับ
จะบินเล่นไปมา ถ้าถ้าเราออกไปหากิน ด้านนอกชายทะเลเรามีศาลเจ้าแม่ที่เอาไว้สำหรับเป็นที่พึ่งทางใจ ในการขอเออ
อ๋อ
เรียกว่าเจ้าแม่หลังศาล
จะตั้งอยู่ที่ไหนครับศาล
ขาออกขาออกทะเลเลย
อ๋อขาออกทะเล
ครับ
นี่นะครับเหยี่ยว
เหยี่ยวแดงเหยี่ยวแดงอ่า
โหเป็นเหยี่ยวขนาดใหญ่เหยี่ยวแดง เขาจะอาศัยอยู่แถวป่า
เออปากทางปากปากปากคลองจะเป็นที่นอนอาศัยของเขา
อ๋อ ครับ
มีเกือบสองร้อยตัว
ก็คือธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เนาะ เขาก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ
อ่าเยอะ
โอ้โหนี่นะครับเหยี่ยวแดง ตัวใหญ่มาก ระบบนิเวศที่สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะสร้างชีวิตมากมายนะครับ ปลานี่กระโดดขึ้นมานี่เห็นเงินเป็นตัวตัวเลย <laughs> ดูนะครับ
ต้นไม้
เหยี่ยวจะเกาะอยู่บนต้นไม้นั่นน่ะอยู่เป็นคู่เลยเนาะ
สองตัว
โอ้โห นี่นะครับ โอ้โหนี่นะครับ
โคตรสวยเลยอ่ะกูนี่ อย่างนี้ก็เรียกว่าเอาใจแขก
อันนี้ก็คือเราจะออกไปปากอ่าวเลยเหรอครับ
ครับจะออกแล้วอีกนิดเดียว
อันนี้คือเราออกมาถึงปากอ่าวแล้ว
ปากอ่าวแล้วเอาเอา
นี่นะครับ บริเวณปากอ่าว
นะครับ ข้างหน้าข้างหน้าที่เห็นเป็นเนิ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 นเป็นไอ้ทิวเถาเกาะช้าง อ่าโน่นเกาะช้าง
นะครับ